วิธีอัปเดตอีเมลให้เป็นปัจจุบันผ่านแอปธกสทำได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ อัปเดตอีเมลให้เป็นปัจจุบัน หรือว่าเปลี่ยนอีเมลใหม่ผ่านแอปธกสนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีธนาคารธกสและเปิดใช้งานแอป baac mobile นะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนผ่านอีเมลในทุกธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่างเช่น แจ้งเตือนการเข้าสู่ระบบแอป และธุรกรรมทางการเงิน เช่น เงินเข้าและเงินออกจากบัญชีนะครับ อันนี้ทางระบบเขาจะแจ้งเตือนไปทางอีเมลเรานะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการอัปเดตอีเมลให้เป็นปัจจุบันนะครับ หรือว่าเปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับทำได้ง่ายๆนะครับ ให้เราทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับเข้าแอปธกสนะครับ แล้วกดตรงที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มจัดการอีเมลนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากรอกอีเมลนะครับ แล้วก็กดปุ่มยืนยัน และหลังจากนั้นนะครับ ระบบเขาจะส่งรหัส โอ ที พี ไปทางอีเมลที่เรากรอกเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้เรานำนะครับ รหัส โอ ที พี นะครับ มากรอกไว้ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ยืนยันอีเมลสำเร็จกดเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเดตอีเมลให้เป็นปัจจุบันนะครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ